เจริญพรท่านผู้สนใจเจริญภาวนาทุกท่าน วันนี้อาตมาจะได้พูดต่อไป ในหัวข้อ ว่าด้วยวิธีทำจิตภาวนา โดยเลือกจากกรรมฐานสี่สิบ เป็นการต่อจากคราวที่แล้ว คราวที่แล้วนี้ได้พูด ค้างไว้ในหัวข้อนี้โดยมาจบลงที่ เรื่องกรรมฐานสี่สิบ ซึ่งได้แจกแจงให้ทราบ พอสมควรแล้วว่ากรรมฐานสี่สิบนั้น มีอะไรบ้าง ทีนี้ก็มาถึงตอนที่เราจะมาเลือกกัน โดยจะมีหลักเกณฑ์ในการเลือก ทีนี้ เข้าใจว่าความหมายของกรรมฐานนั้นก็คงจะชัดแล้ว ขออย่าให้สับสนระหว่างคำว่ากรรมฐานกับอารมณ์ ซึ่งในกรณีนี้ก็ใช้แทนกันได้ ก็ขอพูดทวนนิดหนึ่ง ก็คือสิ่งที่เรานำมาใช้ หรือนำมาให้จิตกำหนด เพื่อจะทำให้จิตนั้นแน่วแน่เป็นอันหนึ่งอันเดียว นี้สิ่งนั้นเองถ้าใช้ในความหมายว่า เป็นที่ตั้งของการทำงานภาวนาเราก็เรียกว่าเป็นกรรมฐาน ถ้าหากว่าใช้ในความหมายว่าเป็นสิ่งที่ จิตรับรู้ อันนั้นเราก็เรียกว่าเป็นอารมณ์ เพราะฉะนั้นจะเรียกว่าอารมณ์หรือเรียกว่ากรรมฐานจะเห็นว่ามีความหมาย ก็เหมือนกัน บางทีก็เรียกซ้อนกันไปเลยว่าอารมณ์กรรมฐาน เพราะฉะนั้นถ้าใช้อย่างใดอย่างหนึ่งก็ขอให้เข้าใจ โดยไม่มีความสับสน ทีนี้ จะพูดถึงข้อสังเกตอีกนิดหนึ่งว่าที่ได้แสดงมาแล้วนี่ก็มีกรรมฐานมากมายตั้งสี่สิบอย่าง ซึ่งเวลาจะปฏิบัตินี่เราก็เลือกเอาอย่างใดอย่างหนึ่ง แล้วทีนี้ นอกจากว่าเลือกเอาอย่างใดอย่างหนึ่ง แม้แต่ในกรรมฐานอย่างเดียวกันนั้นก็ยังมี วิธีการแล้วก็มี อย่างที่เรียกได้ว่าเทคนิคของพระอาจารย์ในการ ปฏิบัติ ต่างกันไปได้อีก อย่างสมมติว่าจะเลือกเอาลมหายใจมากำหนด บางสำนักพระอาจารย์ก็อาจจะให้กำหนด ว่าพุทโธ บางสำนักก็อาจจะให้นับอะไรต่างๆเหล่านี้ วิธีการและเทคนิคนี่อาจจะต่างกันไปอีก เพราะฉะนั้นความแตกต่างหลากหลายก็มีได้มาก ซึ่งขึ้นต่อเหตุผลต่างๆที่อาตมาเคยพูดไปแล้วเช่น ความสะดวก แล้วก็ความเหมาะสม กับตัว บุคคลผู้ปฏิบัติซึ่งจะได้พูดต่อไป แล้วก็ความชำนาญของพระอาจารย์เป็นต้น เพราะฉะนั้นความแตกต่างหลากหลายนี้ก็อาจจะทำให้ เกิดความรู้สึกว่า สำนักต่างๆนั้น มี ความ ไม่ตรงกันแตกต่างกัน ถ้าหากไม่เข้าใจหลักที่ว่ามานี้แล้ว ก็จะทำให้เกิด การที่ ถึงกับขัดแย้งหรือว่าถกเถียงกันได้ เช่นมีการพูดถึงว่าที่นั่นถูกที่นี่ไม่ถูกหรือว่า ดีกว่า ที่โน่นดีกว่าที่นี่ดีกว่า ซึ่งถ้าหากว่าเราเข้าใจหลักการ ว่าการปฏิบัติก็มีหลักการอันเดียวก็คือว่าจะทำอย่างไรให้จิตนั้น ได้แน่วแน่ลงเป็นอันหนึ่ง อยู่กับสิ่งหนึ่งสิ่งเดียวอยู่กับกรรมฐานอันเดียวอยู่กับอารมณ์อันเดียว ทำได้อย่างนี้แล้วก็ เป็นเรื่องของสมาธิ สำเร็จผลที่ต้องการ หลักการก็มีอยู่เท่านี้ วิธีการแตกต่างกันได้ เทคนิคแตกต่างกันได้ เพราะฉะนั้นก็ให้สบายใจ ต่อไปนี้ก็จะได้พูด ในเรื่องหลักเกณฑ์ในการเลือกกรรมฐาน หลักเกณฑ์นี้ก็ในที่นี้คิดว่า พูดถึงหลักสำคัญสักสองอย่างก็พอ อย่างที่หนึ่งก็คือเรื่อง การเลือก โดยพิจารณากรรมฐานนั้นให้เหมาะกับจริตของบุคคล คือตัวผู้เข้าปฏิบัตินั้นว่ามีจริตอย่างไรได้แก่มีลักษณะนิสัย พื้นจิตใจแบบไหนแล้วก็เลือกกรรมฐานให้เหมาะกับลักษณะนิสัยแบบนั้น นี่เรียกว่าการเลือกโดยพิจารณาให้เหมาะกับจริต และประการที่สองก็คือ ดูว่ากรรมฐาน ที่เราเลือกนั้น มีขีดขั้นที่จะให้ผลสำเร็จได้ถึงแค่ไหน เพราะกรรมฐานทั้งสี่สิบอย่างนั้น ก็ให้ผลสำเร็จได้ ไม่เท่ากัน บางอย่างก็ให้ได้สำเร็จผลสมาธิขั้นสูง บางอย่างก็ให้ได้แค่สมาธิขั้นต่ำๆขั้นต้นๆเท่านั้น อันนี้ผู้ที่ จะเข้าปฏิบัติ ทราบไว้ก็เป็นประโยชน์ เพื่อจะได้นำมาเป็นข้อประกอบการพิจารณาในการเลือกกรรมฐานด้วย เอาละทีนี้ก็จะพูดต่อไปในหัวข้อสองหัวข้อนี้